สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ จะมารีวิวอาหารมื้อแรกนะครับของอาทิตย์นะครับ พอดีไปโรงเรียนลูกมาแล้วกลางวันยังไม่ได้กินข้าว ก็เลยวันนี้นะครับลองกิน Subway นะครับ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผมสั่งเขาแบบเอาแบบกินคลีนหน่อยเขาก็เลยแนะนำมาว่าให้เอาเป็นอกไก่นะครับ เรามาดูว่าผักมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองแกะเลย นี่ฮะ โอ้ หน้าตาน่ากิน นี่ นี่ ดูหน้าตา Subway เดี๋ยวมาดูกันว่าผักมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ผักมีอะไรบ้าง เราลองแหวะมาดูก่อน อันนี้เป็นขนมปังโฮมวีตนะครับ เท่าที่เห็นนะครับก็จะมี อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแครอทนะครับ อันนี้แตงกวา อันนี้แครอท อันนี้แตงกวา มะเขือเทศนะครับ แล้วก็อะไรอะ อันนี้ไก่นะครับ ไก่ แล้วก็หน้านี้น่าจะเป็นผัก เออเขาเรียกอะไรนะ ผักกาดขาวนะครับ แล้วก็มีซอสมาให้ฮะ ดูหน้าตา รสชาติเป็นยังไงผมไม่รู้นะ ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองครับ นี่ ลุยเลย อื้อหือ อืม หนึ่งร้อยสามสิบบาท ทีนี้ก็เปรี้ยวๆครับ อื้อหือ อืมก็โอเคนะครับ มีผักด้วย มีไก่อกไก่ด้วย เพิ่งลองกินครั้งแรกเหมือนกันนะครับ Subway อันนี้ลูกพากิน อือหือ อืม กินคลีนฮะ ผักแน่นๆอืม อื้อหือ อืม ผ่านอยู่นะรสชาตินี้ อกไก่ แล้วก็ผักสดนะครับ บอกเขาไม่เอาผักดอง ผักดองไม่มีประโยชน์ <laughs> เลยไม่เอา อืม ขนมปังก็เป็นโฮมวีตนะครับโฮมวีตก็ยังมี ธัญพืช อืม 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 ผ่านอยู่นะ อืม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย